สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อกินข้าวนำแม่มอนเด้อ ต้มไก่เด้อ ไก่อ้นน้อยเอาให้กะหน้ามาต้ม เขาเจ้าก็ไปกินซุ่มแซวกันอยู่พุ่นเด้อเฮือนแม่น้อยบ่ได้อยู่ไสแม่มอนก็บ่ฮู้ อันนี้เพิ่นแบ่งให้แม่มอนแม่มอนกินคนเดียวมาแซ่บๆกันเด้อจ้า มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ฮ้อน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  ฮ้อนหลายฮ้อนหลายฮ้อนหลาย โพดว่าเอ้าโพดว่าฮ้อน เขาก็นึ่งฮ้อนฮ้อนอัดไว้ พัดลม อ้ายจะฮ้อนแท้ฮ้อนว่า <laughs> มาสบายดีเด้อมากินข้าวนำแม่มอนเด้อลูกหลานมาทุกผู้ทุกคน ทุกแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจเนาะ มาแซ่บๆนำกัน นัดคีมกับผู้ไปกินอยู่พุ่นละ อยู่นอกไว้ฮ้อนแห้ง กินในห้องพี่น้องเอ้ย เอ้าขนาดเลยมันแดดแท้แดดว่า เอา ดำไรยังได้เนาะ ฮะข้าวอ้น
ต้นแซ่บจ้า
ตัวมาจะใส่
มาแต่เฮือนซะน้อยไปนั่งเล่น
เช้าหรือเปล่าพากันมาหรือเปล่าเช้ากินหรือเปล่า
เออมาแล้ว กินอบไก่นะ
ลูกไก่ก็ยังบ่ได้แห้งน้ำยังหลาย <laughs> ทำต้มมันเป็นอบ
โอนมาแล้วก็มาแล้วว่ะ
มามา
เอาเลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อก่อน
<laughs> นะกินข้าว
โอ้คือหูใช่ไหมมาเจ้า
หูได้นอนได้ ทำไมเขานอนสองพระองค์ฮะ เบิ่งให้แม่เนี่ยสุดหัวสุดหางเป็นต่างกล่อง
สบายดีจ้า มาแต่นั่งลิ้นเฮือนเช้าน้อยพี่น้องเอ้ยแม่ก็กินข้าวคนเดียว เลยมาได้ยินเพิ่นตั้งกล้องก็เลยเขามานั่งนำ
พากันเอาต้มไก่ไปกินอยู่หันบ่น้ำสาวหน่อยบ่
เอ้าเดือมแล้วไปกันหยบๆเบิดละ หลายคน
ผู้ใดเนี่ย
กับที่มันเก่าอันแหละสำเห็นหั่นแหละ
อืม อืม
สำมีหั่นแหละ โอ้ยพัดแขวระยะแล้ว พี่ชาติไปพัดอีก
อ้าวพัดละพัดอีกเลย
บ่ มันก็เย็นอยู่บ่แม่พัดลมมันนี่ฮะ บ่ปานใดได้อเนาะ
มาฟังได้ บัดคอยบัดแห้ง ไปก็พอ
เปิดเอาเดี๋ยวพอได้เข้าไฟแล้วไปเปิดแอร์แล้ว
ห่อนขนาดเอ้าขนาดโอ้มาพระเอกมาแล้วตรงตรง
บ่ส่งล่ามอยู่ มาแล้วก็อาบน้ำช่องแม่ลูก
นุ่งถุงยก
เว้ยตู่ อาบน้ำช่องแม่ลูกเฮา ปกอยู่เห็น ทาแป้ง
มันบ่เข่า
หอมชุยๆ
หืม
หอมชุยๆหอมชุยๆเนาะนี่เนาะ
มันเข่าเบ้าล่ะ
เลยหมดกัด ทุ่งยังขาวๆน่ะแม่
ถุงเสือขาวคน
อัดตู้เลยได้คนเอาไปจีได้นอนพี่ได้นำหาได้แม่อยู่ใส่ดอก
อ่ะเห็นยังเลยลูกเอ้ย
เอ้ยมันก็ อันนั้นเลย
ให้ลมเข่า
ล็อกประตูแล้วเอ้ยมันก็บ่ให้เข้าใกล้ห้องเลย
หนุ่งยังเหรอ
เอิ้นก็มีเจดีบ่ได้นุ่งหยัง
เด้อ
บ่ได้นุ่งหยัง
ชงก็ไม่ใช่ฮะ
เอามาทันใส่เนาะ ของหากอาบน้ำแล้วแล้วก็ซบเสือให้นี่ทาแป้งนี่ ยืนยืนยืน โอ้ย
ไก่อันนี้กับโบมันเนาะ
เอาสิมันจังไดไก่บ่ได้กินหยัง จังไดจังว่าต้มเอาให้มันเปื่อยค่ะจังว่าใส่น้ำหลายๆค่ะ
ไก่บัวมัน
เนี่ยมันบ่เปื่อยมันหยาบเด้
ไก่บัวพี่ ไก่จ่อยไก่ย่ำนี่บ่แซ่บเลยไก่ย่ำนี่
เอาต้มมื้อเว้นนี่คือแซ่บอยู่ซั่น
ไก่น่ะ ไก่หนาพุ่นน่ะ เป็น มีตลาด ลูกค่ะ
ต้มมื้อเว้นนี่เพิ่นยังแซ่บอยู่สดจุดๆอยู่เจ้ากะ อันนี้มันไก่เฒ่าแม่อันนั้นมันไก่อ่อนแต่ ไก่เฒ่ามันก็บ่อยากแซ่บเนาะ
นั่งคัดกระหมอบหน้าพี่น้องอนุญาตนั่งแนวนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าสั่นว่าสี่เด้อ
อันนี้เอาไว้เด้อแจ่วอันนี้อย่าให้นางทิ้งถิ่มเด้อ
บ่แล้วเคยเลยนางขิง
น้ำหมักนาวแป้งหนอกแป้งนัวหมักเผ็ดอยู่ในนี่เสียดาย
ไปเสื่องไว้ได้อขออยากไปถอกถิ่ม เลขออกยัง
21
เอ้า นกแอ่น
ซื้อตัวใดเจ้า
บ่ออกเนาะเลขอันป้ายรถกันชนกันนะ
ซื้อบ่เบิดเท่าไหร่
มัน70,000
ใช้มีไม้ปั่นหูบ่ยืนคันหูเด้
มันไม่นะหมายปั่นหู
บ่มีบ่ คันหลังจะมีกัดข่อย
เฮ้ย21สิ
ฮ้อนเนาะแม่เนาะ เอ้า
ต้องมาเป็น23ให้นะบ่
ข่อยอาบช่องเถื่อแล้วน้ำยังวะ
ซื้อ26 23เบื่อเด้
ใช่น่ะไม่คนไก่เจ้าน่ะแม่
ในกระเป๋า ในกระเป๋าเงินค่ะ น้ำมอนค่ะ หีดอะไรค่ะ
มาเพียวพี่
มันอาหารเนาะ
ใส่ อ้าวตัวไม่คนไก่ก็เป็นไว้กระเป๋าเงิน
อ้าวเดี๋ยวที่มันก็เสียไปขั้นมาแล้วก็เอาแง่
ข่อยก็หมักคันยังอันกลางคืนข่อยสิตัดก็ข่อยสิเอาไว้บ่
มันอึดขนไก่เนาะ คุณเจ้าคั่วไก่บ่เอาเมีย ปีกมัน ปีกไก่แง่ขั้นปีกไก่แง่ใครได้มันมีแห้ง เฮ้ยละ
จังหน่อยเข้าห้องห้อง
เลิกแล้วถ้าเขาเลิกเลยให้ซะหน่อยอ่ะ
ยัง
ไปเลิกคนค่ะ
บักเมฆมันบักเมฆมันแก่อยากมาแก่แขนอยากมาเฮือน เอออาบน้ำอาบใน มันบ่อยากอยู่มันอยากมา อยากไว้ก็ตาย อยากบ่จัก
หอมค่ะ
จักมือเถอะ
ไม่อยากดอกไม่อยากแค่แนวนี้
ลบกล้องให้เท่าก่อน แปดแล้ว
ไปเถอะ
แปดพอแล้ว
มา คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเคบาย